สมัยก่อนนะเวลาจะซื้อเบอร์ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเลือกที่จำง่ายๆให้ผู้ชายโทรกลับหาเราเร็วที่สุด ดุจดิวนะคะหรือที่หลายๆคนรู้จักในนามดุจดิวอีสานพาเพลินค่ะเกิดวันที่สามพฤษภาคมปัจจุบันนี้นะคะเป็นเจ้าของร้านอัปเตอร์ยำทำ YouTube เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ No บ่เชื่อเลยความเชื่อเรื่องเบอร์มงคลเนี่ยนะเป็นศูนย์เลยค่ะเราจะเชื่อ sense ตัวเองเวลาเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะเชื่อในความคิดของตัวเองเป็นหลัก เราทำงานประจำมาทั้งหมดเก้าปีเราตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำออนไลน์มาทำเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีช่วงหนึ่งที่พีคสุดๆคือออนไลน์เนี่ยล้มบวกกับมาเจอนักเลงคีย์บอร์ด เป็นศูนย์เลยค่ะ <laughs> ความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเรา เราไม่มั่นใจที่จะลุกขึ้นมา ทำมาหากินเลยนะตอนนั้นนะเราแบบ แย่มาก ก็ พอหลังจากที่เราแบบเจออุปสรรคเยอะมากเราก็เลยแบบโอเคพอเราเริ่มตั้งสติได้เราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรดีเพื่อให้เกิดรายได้แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งมาชวนกันเปิดร้านยำ แต่มันก็ไม่ได้แบบราบรื่นหรือขายของดีจนมีน้องคนหนึ่งนางก็โทรเข้ามาหาเราเขาก็ทักเราจากเบอร์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอ้ยซึ่งมันตรงเราอึ้งไปเลยว่าเอ๊ะคนที่ไม่รู้จักเรามาทายเราจากเบอร์มือถือในเรื่องที่เราไม่เคยบอกใครเราก็อ่ะลองดูก็ได้ไม่มีอะไรเสียหายเพราะณเวลานี้เนี่ยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะพาเราไปพบทางสว่างหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเควะเปิดใจ หลังจากที่เราเปลี่ยนเบอร์มงคลจาก ดีแทค อะสิ่งที่สังเกตได้เลยนะคือลูกค้าที่ร้านเยอะขึ้นมากจนเราเองก็งงเราไม่ใช่แค่ลูกค้าที่ After Yum ในส่วนของโซเชียล YouTube ยอดคนติดตามเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือขึ้นแบบพรวดพราดจากหลักแบบพันเป็นหมื่นจนเป็นแสน
ขอตัวไปยำก่อนนะคะ
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเบอร์เนี่ย ชีวิตมันคนละแบบเลยมันพลิกไปเลยอะขึ้นไปถึงขั้นที่ว่าเรามีเงินเก็บหลักล้านอะตอนนั้นแบบเฮ้ย จริงเหรอวะมันจะเป็นเพราะดวงของเราหรืออะไรก็ตามแต่หลังจากเปลี่ยนเบอร์อะทุกอย่างมันดีหมดเลย กว่าที่จะหาเบอร์ที่ตรงกับดวงของเราจริงๆอันนี้ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าเบอร์มงคลเฉยๆกับเบอร์มงคลที่ตรงกับดวงของเราก็หาอยู่พอสมควรเลยแต่ณตอนนี้ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนให้วุ่นวายแล้วก็คือไปที่ ดี แท็ก ได้เลยจะมีเบอร์ที่ตรงกับดวงของเราตรงกับดวงของเราจริงเพราะว่าเขาจะดูจากวันเกิดของเราไปตรวจสุขภาพเบอร์เราดูก่อนว่าเบอร์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันดีกับเรามากน้อยขนาดไหนหรือว่าจะไปปรึกษาทีมมงคลก็ได้ของอาจารย์ช้างอย่างเงี้ยค่ะเขาจะคอยให้คำปรึกษาเราเกี่ยวกับเบอร์ย้ำนะคะว่าเป็นเบอร์มงคลที่เหมาะกับวันเกิดของคุณและเฉพาะคุณเท่านั้นค่ะ ขั้นหูว่าเปลี่ยนแล้วดีขนาดนี้นะ หูจังซี่นะ เปลี่ยนตั้งโดนแล้วค่ะ ดีแทคเบอร์มงคลเฉพาะดุจดิวใช้จริงได้จับเงินล้านจริง ผู้ใช้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจ
ดีแทคเบอร์มงคลเฉพาะคุณ เลขเปลี่ยนชีวิต เบอร์เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเลยวันนี้ เพื่อพรุ่งนี้ที่มงคลกว่า ที่เว็บไซต์และ ดีแทคทุกสาขา